มีการอยู่นะฮะ อาการอย่างนี้ปลานิลกินแน่ๆนะครับ เข้ากินเหยื่อเบาๆแล้วทุ่นเรามันอาการถอนขึ้นมาอย่างนี้ เรียบร้อยครับ โดน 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 สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักนักตกปลากันทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็เจอกับผมอีกเหมือนเดิมนะฮะน้าฟลุก Fishing Go นะฮะสำหรับวันนี้นะฮะน้าฟลุกก็พามาเปิดหมายใหม่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูสภาพหมายกันนะฮะว่าสภาพหมายตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ และก็นี่เป็นสภาพหมายนะฮะสภาพหมายของเราก็จะอยู่ติดถนนคลองเปรมนะฮะอันนี้ก็เป็นหมายคลองเปรมนะครับ หมายโดยรอบนะฮะก็จะเป็นอย่างนี้ฮะแล้วก็จะตกอยู่ช่วงประมาณสะพานไม้นะฮะส่วนอุปกรณ์ที่น้าฟุกใช้ในวันนี้นะฮะก็เป็นคันระยะ 3.6 ไม้ตายเบ็ด1ตะขอกันนะฮะสำหรับเหยื่อที่น้าฟุกใช้ในวันนี้ก็เป็นไผ่เขียวมะขวิดชิ้นเกี่ยวของเราก็จะเป็นไส้เดือนจุ่มด้วยหัวเชื้อเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาตามรุ้นตามเชียร์กันนะฮะว่าเราจะมีผลงานกันหรือเปล่าครับ ไปลุยกันเลยฮะว่าแล้วเราก็ไปมองทุ่นกันเลยนะฮะเหยื่อลงน้ำไป ไม่รู้นะฮะว่าหมายใหม่ของเราของวันนี้จะเป็นยังไงนะครับทุ่นนี้จับไม่อยู่กับที่เลยนะครับ เคลื่อนไปเรื่อยเลยนะครับ เนื่องจากปลาเล็กเยอะมากเลยครับ ขึ้นน้ำอยู่ตอนนี้ ถ้าดูในกล้องนี่เห็นชัดเลยนะฮะครับ เดี๋ยวลองวัดดูนะฮะอุ๊บร้อยครับ โอ้โห นี่ครับ นี่เป็นปลานิลไซส์จิ๋วนะฮะตัวนี้นะฟุกก็จะปล่อยเขาลงน้ำกลับไปเลยนะครับ ไปครับลุยกันต่อเลยนะฮะดูครับปลาตะเพียนปลาตะเพียน นะครับ ดูฮะดูครับปลาอะไรปลาอะไร ปลาอะไรวัดดูครับ มีไซส์มีไซส์ มีไซส์นะฮะ มาแล้วเว้ย ปล่อยปลานิลไซส์จิ๋วไปเราก็เจอไซส์นี้มา ไหมครับโอ้โห แต้มนี้สวยเลยนะฮะโอ้โห จากที่ปล่อยไอ้ไซส์เล็กลงไปนะฮะ เราก็ได้ไซส์นี้ขึ้นมาครับ ยอด ว่าแล้วเราก็ลุยกันต่อเลยนะครับ อากาศมืดครึ้มไปหมดเลยนะฮะครึ้มฟ้าครึ้มฝนยังไงก็ไม่รู้ เอาละครับ เหมือนจะมีอาการนะครับ อาการกินเหมือนปลานิลเลยนะครับ วัดดีครับตึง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 มือนะฮะ มาแล้วมาแล้วโอ้ไซส์ดีไซส์ดี อย่าหลุดล่ะ ไม่ได้ประกอบสวิงไว้ด้วย ไซส์ดีเลยครับ ถือว่าไซส์โอเคเลยนะครับ สำหรับหมายใหม่ของเราวันนี้นะฮะ นี่ครับโว้ ไซส์ได้เรื่องไซส์ได้เรื่อง สุดยอดเลยครับ ไปฮะ เหยื่อลงน้ำไป วันนี้ไม่มีแสงแดดเลยนะครับ แต่อากาศมันก็ไม่มีฝนหรอกครับว่าอากาศอย่างนี้ อากาศมันมืด เอาละฮะ ลงก็มีอาการทันทีเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะพาทุ่นเราเดินไปไหนนะฮะ วัดเลยครับเรียบร้อยฮะโอ้โหปลานิลปลานิล โอ้ ใสดีใสดีใสดีอีกแล้ว ได้เรื่องได้เรื่องครับ ปลานิลไซส์งามๆมาอีกตัวนะฮะ นี่ครับไม่ต้องลงน้ำให้เปียกนะฮะ ก็ได้ปลานิลมาแล้วครับ สุดยอดเหมือนเดิมนะครับ ไปครับลุยกันต่อเลยนะฮะ ปลานิลมาแล้วปลานิลมาแล้ว เอาละครับ มีการแล้วนะฮะ อาการอย่างนี้ปลานิลกินแน่ๆนะครับ เข้ากินเหยื่อเบาๆแล้วทุ่นเรามันอาการถอนขึ้นมาอย่างนี้ เรียบร้อยครับ โดน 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 เรียบร้อยครับ โห จุดนี้ปลานิลค่อนข้างที่จะไซส์สวยนะครับ ไซส์ดีเลยครับ นี่ครับ ไซส์งามๆมาอีกตัวนะฮะ สุดยอดเลยครับ ไปครับ เหยื่อลงน้ำไปเลย อาการกินก็ปลาก็ค่อนข้างจะกินแบบระแวงหน่อยนะครับ ก็โดนแหโดนข่าเยอะเนาะ พูดถึงนะครับ ทุ่นเดินฮะ ทุ่นเดินครับ วัดเลยครับ ทุ่นเดิน เรียบร้อยฮะ ปลานิล ปลานิล มาอีกตัว ไซส์สวยๆอีกแล้วนะฮะ โห ปิ้งกับส้มตำนี่สุดยอดเลยนะครับ ปลานิลไซส์นี้ นี่ครับ ไซส์ที่สวยอีกตัวครับ แก้ว ไปครับ ลุยกันต่อเลยฮะ ปลานิลมาแล้วนะครับ ตอนนี้ มันเทิง มันเทิง มันจะมีอาการอะไรนะครับ อาการอย่างนี้น่าจะเป็นปลาน้อย ปลาเล็กๆนะครับ ดูครับ ดูครับ ไม่วัดนะครับ ไม่วัด ใจแข็งนะฮะ น่าจะเป็นปลาตะเพียนครับ เอาละฮะ ดอกนี้วัดเลยครับ เรียบร้อยครับ ปลานิล ปลานิล มาแล้ว มาแล้ว นี่ครับ ปลานิลไซส์สวยๆอีกตัวนะฮะ สุดยอดครับ ไปครับ เหยื่อลงน้ำไป เอาละฮะ อาการกิน กินเบาๆนะครับ แต่รอบแรกที่เข้ามานะครับ ที่เข้ามาชาร์จเหยื่อครั้งแรกเป็นปลาตะเพียนนี่ปลานิลชัวร์ครับ วัดครับโดน แหม ไซส์ดีไซส์ดีอีกแล้วโอ้โห บันเทิงอีกแล้วครับ นี่ครับ ปลานิลไซส์สวยๆอีกตัวนะฮะ โห แก้ว ไปเหยื่อลงน้ำปล่อย จะมีอาการครับเป็นปลาเล็กนะฮะ โอ้ เอาไงเอาไงเอาไง ขอเน้นๆสักดอกดิเอาแบบชัวร์ๆ ไม่กินกระดุกกระดิกอย่างเงี้ยครับวัดที่ครับเรียบร้อย โดนโดนโดน ปลานิลไซส์งามๆอีกตัวนะครับ นี่ครับปลานิลไซส์สวยๆอีกตัวนะครับ สุดยอดนะฮะ ไปครับ ลุยกันต่อเลย ถือว่าวันนี้เรามา นั่งหมายใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับวันนี้ก็ถือว่า ปลาก็ยังมี เข้ามากินเรื่อยๆนะครับ แต่ถือว่าก็ยังแบบ กินไม่ถี่ฮะก็ กินห่างตัวนะครับแต่ก็ไซส์สวยนะฮะ เอาละครับเหมือนจะมีอาการนะฮะ วัดดูสิครับโดนครับ มามามาโอ้โหไซส์ดีไซส์ดี มาครับเป็นปลานิลฮะโอ้โหไซส์ดีเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวเราก็ยกสบายนะฮะ นี่ครับ ปลานิลไซส์ที่สวยอีกตัวนะครับ โหสุดยอดเลยฮะหมายนี้ เด็ดจริงๆครับหมายนี้ โอเคนะฮะก็จบไปอีกหนึ่งทริปนะฮะสำหรับวันนี้ครับ วันนี้นะฟุกก็พามา หาหมายใหม่ๆให้ชมกันนะครับ วันนี้ก็หมายใหม่ตรงนี้ก็ ถือว่าปลาก็กินนะฮะ ปลานิลก็ไซส์โอเคเลยนะครับผม ถือว่าไม่น่าเกลียดเลยฮะไซส์ ปลาทอดเลยฮะหรือจะไปทำราดพริกก็ยังโอเคนะฮะไซส์นี้ ก็สำหรับเหยื่อที่น้าฟุกใช้วันนี้นะฮะก็เป็นไผ่เขียวมะขวิดนะฮะเกี่ยวด้วยไส้เดือนและชุบด้วยหัวเชื้อนะฮะ คันก็ใช้ระยะ 3.6 ไม้ตายเบ็ด1ตะขอกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานกันเลยดีกว่านะฮะว่าวันนี้น้าฟุกมีผลงานกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ไปดูผลงานกันเลยครับ มาครับมาดูผลงานของทริปนี้นะฮะว่าน้าฟุกจะมีผลงานกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่นะครับนี่ก็เป็นผลงานของทริปนี้นะฮะโอเคนะฮะ ก็ถือว่ายังมีผลงานให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับสำหรับหมายใหม่ในวันนี้นะฮะ โอ้ครับ สุดยอดเหมือนเดิมครับ เป็นไงบ้างครับผลงานในทริปนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเหมือนเดิมนะฮะกับการที่พามาออกหมายใหม่ๆดูบรรยากาศใหม่ๆบ้างนะฮะสภาพอากาศวันนี้ก็ค่อนข้างจะมืดครึ้มทั้งวันเลยฮะเพิ่งจะมีแดดออกมาตอนช่วง บ่ายๆครับ ครับสำหรับทริปนี้ก็คงต้องจากลาท่านผู้ชมไว้เพียงแค่นี้นะฮะใครเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะฟุก Fishing Go ช่องเล็กๆช่องนี้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องสวัสดีครับไว้เจอกันทริปหน้านะฮะว่านะฟุกจะพาไปตกปลากันที่ไหนนะฮะ วันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ